นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยทำไมแถวบ้านเราถึงได้มีกลิ่นเหม็นๆแบบนี้นอนหลับไม่สบายเลยแฮะ
เออไม่ไหวแล้วนี่กลิ่นอะไรกันเนี่ยพี่ฝน
กลิ่นอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
รีบตื่นเร็วเข้านี่เราอยู่ที่ไหนกันนะ
ฮะอะเดี๋ยวก่อน ที่นี่ที่ไหนกันไม่ใช่ที่บ้านเรานี่นา
ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราอยู่ที่ไหนนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่ารอบๆตัวเรามีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย
โอ้กลิ่นเวียนหัวมากพี่เอกเป็นลมเลยเมื่อกี้
พี่เอกเป็นลมอย่างนั้นเหรอ
รีบออกกันดีกว่าพี่ฝนนั่นไงพี่เอกเจอทางออกแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนทางออกตรงนี้
เออ
<laughs> เดี๋ยวเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่เอกทำใจดีๆไว้ก่อนลุกขึ้นมาก่อนเร็ว
ลุกขึ้นมาก่อนเราจะต้องหาทางออกอุโมงค์อันนี้
อ้าวแล้วพี่ฝนจะล้มลงไปทำไมรีบออกไปที่อุโมงค์นี้กันเร็วเข้า
พี่ฝนเป็นลมหายใจไม่ค่อยสะดวก
รีบออกไปเถอะเหมือนเราอยู่ในที่ทิ้งขยะตรงไหนสักอย่างเลยอะ
ที่ทิ้งขยะอย่างนั้นเหรอ
พี่เอกว่าต้องใช่แน่นอน
แต่เดี๋ยวก่อนอุโมงค์อันนี้เราออกไปไม่ได้
เออ
หรือว่าพวกเราจะถูกจับมาหรือเปล่า
น่าจะโดนจับมาแล้วนะแต่ว่าไม่ไหวจริงๆอย่าพูดมากรีบหาทางออกเถอะ
ตรงนี้ พี่ฝนได้กลิ่นบางอย่างแล้วก็มีลมพัดออกมา
เออไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวก่อนตื่นก่อนอย่าเพิ่งเป็นลม
มีลมด้วยพี่ฝนรีบมาเร็วเข้า
โอ้โหกลิ่น ไม่ไหวแล้วพวกเรา
เราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะทุกคน
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่าตอนนี้พวกเราควรจะตื่นได้แล้วนะครับ
พี่เอกแข็งใจไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเป็นไงบ้าง
ฮือฮือ
เป็นยังไงบ้างพี่เอกแข็งใจไว้ก่อนนะเป็นยังไงหรือเปล่า
ทำไมรู้สึกแปลก
เดี๋ยว
ๆยังดีอยู่
ออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว เป็นลมบ่อยเหลือเกิน
ไม่ไหวจริงทำไมของพี่เอกต้องตกลงมาตรงนี้ด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ทิ้งขยะ แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงตอนนี้อย่าเพิ่งคิดเลยรีบหาทางออกไปก่อนก็แล้วกัน
ลืมไปว่าต้องกระโดดออกมาก่อนไม่ไหวแล้วพี่ฝน
ตรงนี้มีกล่องอะไรขวางทางเราอยู่
ดูจากโคมไฟที่แกว่งไปแกว่งมาแล้วลมพัดมาจากทางนี้
ลมพัดอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงค่อยดีขึ้นหน่อย
นี่ไงกล่องตรงนี้เราสามารถยกออกมาได้
ยกออกทำไมปีนขึ้นมาก็ได้
ตรงนั้นมีทางออกหรือเปล่า
ตรงนี้มีทางออกแต่ว่า
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราอยู่ในท่อระบายน้ำหรือไม่ก็โรงงานกำจัดขยะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
รีบมาก่อนเร็วเข้าไม่ไหวแล้วขี้เกียจกั้นหายใจ
ตรงนี้มีกองขยะอย่างเยอะทิ้งแบบนี้ไม่ดีเลยเราจะต้องคัดแยกขยะให้เรียบร้อยด้วย
ตรงนี้เหมือนจะมีลิฟต์นะพี่ฝน
ลิฟต์งั้นเหรอ แต่แบบว่าเขาไม่มีแบตเตอรี่นี่นะ
อ้าวเพื่อนสลบไปแล้วอ่ะ
เพื่อนเป็นลมเราจะต้องช่วยเพื่อนก่อน
ระวังตัวด้วยนะครับมี monster อยู่ตรงนู้นด้วย
ฮะเดี๋ยวก่อนนายจะรีบไปไหนนะดูเหมือนว่าเมื่อกี้เพื่อนเขากำลังบอกอะไรเราบางอย่างบอกว่ามี monster
ตัวเขียวๆตรงนั้นหรือเปล่านะ
ไหนอะ
เขาวิ่งมาแล้วเร็วเข้า
แย่แล้วหรือว่านี่จะเป็นยักษ์เขียวหรือเปล่า
ตรงนี้พี่เอกเจอเหมือนกับจะเป็นแบตเตอรี่นะ
แบตเตอรี่อย่างนั้นเหรอ
รีบเก็บแบตเตอรี่ก่อนเร็วพี่ฝน
แย่แล้วทำยังไงดีพี่ฝนหาแบตเตอรี่ไม่เจอ
วางอยู่ตรงนั้นนะวิ่งเลยไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะก่อนตรงนี้ดูท่าทางน่าจะปลอดภัยที่สุดเขาน่าจะเข้ามาไม่ได้พี่ฝนจะต้องหลบขึ้นไปบนกองขยะอันนี้ก่อน
พี่ฝน
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครเคลี้ยงอะไรมา
เขาหยิบกระป๋องเคลี้ยงใส่ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงดิ
แบบนี้เราจะต้องรีบไปพี่ฝนเจอแบตเตอรี่แล้ว
รีบหยิบแบตเตอรี่มาทางนี้เร็วเข้า
แบตเตอรี่อันนี้เราจะต้องนำไปใส่ลิฟต์ข้างหน้าใช่หรือเปล่า
จริงเหรอ
ใช่อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนน่ะ
ก็วิ่งตามพี่ฝนอยู่นี่ไง
อยู่ทางไหนอ่ะ
ข้างหลังนี่ไง
ข้างหลังไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วพี่เอกมาเร็วเข้าก่อนที่ monster เขาจะตามมา
เขาตามมาเปล่า
เขาไม่ตามมาแล้วเขาติดกองขยะ
งั้นรีบไปที่ลิฟต์เลยแล้วเข้าทุกคน
ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะไม่ค่อยชอบบาพากลขยะเหล่านี้อาจจะไปสร้าง monster ก็ได้นะ
ขยะเนี่ยนะสร้าง monster
ใช่ขยะในที่นี้มีเยอะเกินไป monster ก็เลยเกิดขึ้นมาจากกองขยะ
ตรงนี้พี่ฝนตรงนี้มีที่ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ด้วย
สำเร็จแล้วพวกเรา
สถานะเป็นไฟสีเขียวแล้วพี่ฝน
หมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ
เราก็สามารถใช้ลิฟต์นี้ลงหรือขึ้นได้แล้วสิ
สุดยอดไปเลยพี่เอกนี่เก่งมากๆเลยนะเนี่ยงั้นหมายความว่าลิฟต์อันนี้ แย่แล้วพวกเรา
มีอะไรเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนพี่เอกหายไปไหนอะ
อ๋อลิฟต์ไม่ตรงกัน
ลิฟต์ไม่ตรงกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วลิฟต์ของพี่เอกลงมาก่อน
ลิฟต์อันนี้ไม่ได้พาเราขึ้นไปแต่แบบว่ากำลังพาเราลงมานี่นะ
ถ้าพาลงไปแสดงว่าข้างล่างจะต้องเป็นชั้นใต้ดินนะเนี่ย
ชั้นใต้ดิน แย่แล้วพวกเรา
แย่ทำไมอ่ะ
ในที่นี้คือที่บดขยะ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้คือที่รีไซเคิลขยะนั่นเอง
มาเร็วเข้าเราจะต้องรีบกระโดดผ่านไปให้ได้เลย
กระโดดมาเร็วพี่ฝน
โอ้เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน
อ้าวแล้วไม่กระโดดล่ะ
กระโดดไม่ทันเดี๋ยวมาใหม่
มาเร็วๆเข้า
ตรงนี้มีที่บดขยะแล้วก็เอาละนะตอนนี้พี่ฝนผ่านแล้ว
ตามพี่เอกมาทางนี้เลยพี่เอกเจออันนี้เขาเรียกว่ารางส่งขยะ
รางส่งขยะหมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ
พอกระโดดลงไปยืนในนี้เราจะไปพร้อมกับขยะเป็นสายพาน
อ๋อเป็นสายพาน อ๋อจริงด้วยแฮะ
ระวังด้วยนะ
มีทางออกหรือเปล่า
มีต้องกระโดดด้วยพี่ฝน
โอ้โหน้ำข้างล่างนี่ดูท่าทางถ้าเราหล่นลงไปนะมีหวังไม่รอดแน่นอนเลย
พอขยะถูกส่งลงมาอาจจะโดนน้ำพวกนั้นย่อยก็ได้ละมั้งเอ้า
ไปไหนแล้ว
โดดเกิน
เดี๋ยวมาใหม่นะ
เดี๋ยวตามไปใจเย็นนะ
เดี๋ยวตามมานะตามมางั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปสำรวจเส้นทางด้านหน้าก่อนก็แล้วกัน
ไปก่อนได้เลย
นี่ข้างหน้านี้มีที่กระโดดขึ้นไปงั้นหมายความว่าถ้าเราสามารถกระโดดขึ้นไปบนแท่นนี้ได้แล้วเราจะออกไปได้
กระโดดมาเถอะเร็วๆเข้า
นี่ไงเราออกมาได้แล้ว
ฮะคุณยักษ์เขียวนี่นะ
แย่แล้วแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราจะต้องหลบยักษ์เขียวก่อน
มาทางนี้พี่ฝน
ทางไหนนะหาไม่เจอ
นี่ไงพี่เอกก็วิ่งนำอยู่นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเข้าไปทางนั้นทำไมนะ
เขาจะไม่ตามเรามา
จริงเหรอเขาไม่ตามเรามาที่ไหนเนี่ยเขาตามพี่ฝนมาติดๆเลย
จริง ต้องวิ่งผ่านตรงนั้นไปก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เราจะต้องเก็บกล่องนี่ไปด้วย
ใช่พี่ฝนเห็นนู่นแล้วลูกศร
ลูกศรอะไรอ่ะ
มีลูกศรบางอย่างเราจะต้องปีนขึ้นไป บนไหนนะเมื่อกี้นี้นะ
มันจะมีหน้าต่างที่แตกอยู่พี่ฝนต้องรอเข้าไปก่อนสิ
ใช่มีหน้าต่างที่แตกอยู่แล้วก็มีลูกศรชี้บอกว่าให้เราไปที่นั่นนะ
รอเขาเดินไปอีกแป๊บนึงก่อนนะ
เขาไม่ตามเรามาแล้วแฮะ
จังหวะนี้แหละมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
รีบวางแล้วกระโดดขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วโอ้โหเกือบไป
ฉันว่าฉันได้กลิ่นทางออกนะทุกคน
พวกปิ๊กนายได้กลิ่นทางออกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วมีกลิ่นอากาศที่บริสุทธิ์กว่านี้อยู่ทางนู้นน่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะระวังกับดักหนามแหลมคมด้วย
ไม่ต้องกลัวพี่ฝนตามเพกมาได้เลย
กับดักหนามแหลมคมที่นี่ดูท่าทางถ้าเราตกลงไปมีหวังไม่รอดนะ
เราก็อย่าตกลงไปแค่นั้นเอง
โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้นี้พี่ฝนเกือบหล่นแน่
พี่ฝนจะต้องกระโดดมาให้เต็มที่
เอ้าเดี๋ยวพี่เอก
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ลงมาเลย
หายไปไหนแล้ว
ระวังด้วย
นี่มันกองขยะชัดๆแล้วหล่นลงไปเป็นยังไงมั่งเนี่ย
ข้างล่างนี้ต้องระวังนะ
โอ้โหเป็นลมก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่ที่ไหนกันอย่างนั้นเหรอ
บุ๋ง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 
เดี๋ยวก่อนเสียงอะไรแย่แล้วเราหล่นลงมาในกองขยะ
บุ๋งบุ๋งบุ๋งทางนี้ทางนี้
บุ้ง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 เหมือนหายใจไม่ค่อยออกบุ้ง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 
ทางนี้พี่ฝนรีบรีบตื่นรีบตื่น
รีบตื่นบุ้งบุ้งบุ้งตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่เราหล่นลงมาในน้ำนี่นะ
ตรงนี้น่าจะเป็นทางระบายน้ำอะไรสักที่หนึ่งอะนะ
ทางระบายน้ำอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่เอกว่ายลงไปดูแล้วเหมือนกับจะเป็นท่อระบายน้ำสำหรับออกไปได้อะ
ตรงนี้มีที่กั้นอยู่ออกไปไม่ได้มีทางเดียวที่เราจะออกไปนี่เลย ท่อระบายน้ำบุ๋ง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 
ตามมาด้วยนะระวังทุ่นเหล็กพวกนั้นด้วย
ระวังให้ดีนะเราอาจจะติดอยู่ที่นี่ก็ได้นะ
ข้างหน้าพี่เอกมองเห็นอะไรบางอย่างอะ
บุ้ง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 นั่นปลาฉลาม
ไม่น่าจะใช่นะ
ปลาฉลามเนี่ยปลาฉลามแน่นอน
หน้าตาเหมือนปลากัดเลย
ปลากัดอย่างนั้นเหรอ
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนดูท่าทางปลากัดปลากัดเขาจะโกรธ
ปลากัดจริงๆด้วยตอนนี้พี่เอกโดนกัดอยู่เนี่ย
นี่ไงนี่ไงปลากัดโกรธ
พี่ฝนว่ายทะลุโซ่ได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ทะลุโซ่ได้แต่อย่าทะลุลูกบอลกลมๆมันน่ะ
มาแล้วค่ะเราจะต้องรีบหาทางออกก่อนแล้ว
ข้างบนนี่เป็นทางออกแล้วไปเร็ว
บุกบุ้ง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 เหมือนกับว่าตอนนี้จะกั้นหายใจไม่ค่อยไหวแล้วพวกเรา
ไม่ต้องกั้นหายใจหายใจได้แล้ว
ค่อยยังชั่วหน่อย
รีบขึ้นมาได้แล้ว
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารีบออกมาเถอะ
ตรงนี้มีแก๊สสีเขียวๆอยู่ดูท่าทางไม่น่าใช่อากาศบริสุทธิ์นะพวกเรา
พี่เอกว่าไม่ใช่น่าจะเป็นการคายก๊าซของโรงงานเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบออกไป
มาทางนี้เลยพี่ฝน
ตรงนี้มีประตูนี่นะ
มีคันโยกอยู่หมุนเลย
หมุนเลยนะ
หมุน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 
หมุนแล้วหมุนแล้ว
ประตูหนักมากเลยเนี่ย
แย่แล้วพวกเรา ทางตันนี่นะ
มีบันไดอยู่ตรงนี้ด้วย
บันไดอันนี้นึกออกแล้ว
ทำไรเหรอ
พี่ฝนครับจอยสังเกตเห็นอะไรบางอย่างน่าจะเป็นท่อนะครับ
ไม่ใช่ท่อจอร์จมันเป็นช่องแอร์
นั่นแหละครับเจอแล้วครับช่องแอร์
นายจะไปทางนั้นจริงๆเหรอ
ทุกคนมาทางนี้แล้วเข้าจอร์จเจอช่องแอร์ทางออก
ทางไหนอะพี่ฝน
นี่ไงทางนี้เราจะต้องผ่านช่องแอร์ตรงนี้ไปเราก็รีบออกไปจากที่นี่นะ
ทางนี้ทางนี้พี่เอกเจอทางไปต่อแล้ว
ระวัง ดูท่าทางเราจะต้องไปกันอีกนานกว่าเราจะได้ออกไปจากที่นี่นะเนี่ย
นั่นคือปลาสิงโตใช่หรือเปล่า
ปลาสิงโต
ใช่จริงด้วย
ปลาสิงโตจริงๆเหรอ
ทำไมปลาสิงโตที่อยู่ใต้น้ำทะเลลึกๆถึงมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
หรือว่าเราน่าจะอยู่ใต้ท้องทะเลหรือเปล่า
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไงเราออกมาได้แล้ว
เหมือนจะเป็นเกาะบางอย่างแล้วนั่นเขามารอเราอยู่นะพี่ฝน
แย่แล้วนั่นยักษ์เขียวนี่นะ
ข้างหลังนี่อะไรอ่ะ
มีใครกำลังบินมานะพวกเรา
คุณนกนางนวลนี่นะ
นกนางนวล
สวัสดีพลทหารทั้งสองคน
นกนางนวล
ขึ้นมาเลย
ปุ๊กปิ๊กเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าให้กระโดดขึ้นหลังเขาเลยพี่ฝน
จริงเหรอ โอ้โหแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณนกนางนวลเขาบอกว่าให้เราจัดการคุณยักษ์เขียวอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วนะไปจัดการเขาได้เลย
จัดการ monster สีเขียวแย่แล้วแบบนี้ไม่ค่อยดีเลย
พี่ฝนหลบหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาเขวี้ยงก้อนหินมา
เขาเขวี้ยงก้อนหินใส่เราต้องหลบ
นี่ไงคุณนกนางนวลเขากำลังปกป้องเราอยู่
ไม่ต้องกลัวนะจัดการเขาได้เลย
แบบนี้ โอ้โหกลิ่นแถวนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แบบนี้เราจะต้องจัดการแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่
จัดการเขาเลยพี่ฝน
มาแล้วเข้านั่นไงคุณมอนต้าสีเขียว
พี่ฝนระวังนะต้องหลบไปอีกข้างหนึ่ง
ต้องหลบไปอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
เขาวิ่งมาแล้วเขากำลังจะหยิบก้อนหินเขวี้ยงใส่เราแล้ว
แบบนี้ไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบจัดการซะแล้ว
ทางนี้เร็วเข้าพี่ฝน
เหมือนกับว่าคุณนกนางนวลก็จะส่งอะไรบางอย่างมาให้เรา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
บั้งไฟ
บั้งไฟ
<laughs> บั้งไฟพญานาค
บั้งไฟปลาฉลามสีแดง
บั้งไฟปลาฉลามสีแดงอย่างนั้นเหรอ
จัดการเขาเลย
จัดการเลยนะแบบนี้คุณยักษ์สีเขียวเอาล่ะนะเพื่อความปลอดภัยของมนุษยชาตินี่เลยหน่วยทหารนายพลนกนางนวลเข้าส่งบั้งไฟอะไรนะ
หลบแล้วทุกคน
<laughs> มาแล้ว
ทำไมช้าจัง
บั้งไฟปลาฉลามจัดการเลย
โอ้โห
เขาหายไปแล้วพวกเรา
นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะพี่ฝน
พี่ฝนสลบอยู่
เพียงรู้สึกมึนๆหัวนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนลุกขึ้นมาได้แล้ว
อ้าวไม่ได้มีอะไรแล้วนี่นะ
ลุกขึ้นมาได้แล้วตอนนี้ยักษ์เขียวก็หายไปแล้วพวกเรา
คุณยักษ์เขียว
ใช่คุณยักษ์เขียวก็หายไปพี่ฝนคิดว่าเขาน่าจะกลับบ้านไปแล้ว
เขากลับดาวเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่เขากลับดาวเข้าไปแล้วตอนเนี้ย
ดีมากเลยเราทั้งสองคน ฉันน่ะจะมอบยานพาหนะสำหรับออกจากที่นี่ให้นะขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของพวกนายด้วย
ตกลงว่าคุณนกนางนวลนี่เขาเรียกพวกเรามาช่วยเขาใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเขาต้องการพวกเรามาช่วยเขา
โอ้เป็นแบบนี้นี่เองงั้นไม่เป็นไรแสดงว่าตอนนี้พวกเราปกป้องที่นี่สำเร็จแล้ว
บินไปเลยพี่ฝน
บินกลับบ้านกันดีกว่าพวกเรา
แล้วเราจะกลับไปที่ไหนเนี่ย
กลับบ้านเราไง
เหมือนเขาไม่ได้พาเรามาที่บ้านนะพี่ฝนนะ
แล้วเขาพาไปไหนอ่ะ
เขาพาพี่เอกมาอยู่ที่เนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้
เอ้านั่นไงนั่นคือพี่ฝนนี่นา
นั่นน่ะดิแล้วที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือเกาะส่วนตัว
เกาะส่วนตัวของพวกเราเหรอ
ใช่เขามอบเกาะส่วนตัวให้กับพวกเราดีจังเลยแบบนี้เราก็มีเกาะส่วนตัวเป็นของตัวเองแล้วที่สำคัญนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไปช่วยกันเก็บขยะให้เรียบร้อยด้วยนะ
ได้เลย